ปวดจากส้นร้าวขึ้นมาหัวเข่าขึ้นมาเอว จะเป็นอาการคล้ายๆหมอนรองกระดูก เคยไปรักษามาหลายที่แล้วไม่หาย ปวดเวลาเรานั่งนานๆ เวลาเราลุกก็ปวด นอนกลางคืนถ้าอากาศเย็นก็ปวด หัวเข่าก๊อบแก๊บ และปวดตามเอ็นจากส้นมาขึ้นมาหัวเข่า แล้วกระดูกหัวเข่าก็ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ เป็นทั้งสองข้าง เวลานั่งห้องน้ำนี่ทุกทีได้เอามือยันก่อนแล้วก็ลง เวลาลุกก็ได้เอามือยันประคองตัวเองขึ้น
แต่ก่อนก็ยกบ่ขึ้น เดี๋ยวนี้ยกขึ้นแล้วพี่ ย้อนกินยานี่ กินบ่ได้หลายเลยมึงเนี่ย นี่ ผู้ใดเชื่อก็เชื่อ บ่เชื่อก็อย่า พ่อใหญ่ถันกินแล้วนี่ เซาปวดแล้วนี่ สบายเลยนี่ครับ แต่ก่อนว่ามันสิยกได้ย่างบ่ได้จักไม้คันเท้าเนาะ
แต่กินมาทุกอย่าง ยาทุกอย่างที่ลองมาน่ะ หลายๆ อย่างอะนะ ซื้อกินอะ สั่งเข้ามาในพวกอะไรนะ โทรทัศน์นะ สั่งมากินหมดเลย ก็ไม่เห็นมันเหมือนอันนี้ อันนี้วันที่ 3 ใช่ ช่องที่ 3 มันมีอาการดีขึ้นเยอะเลยนะ ยอมรับเลย แต่ไม่พูดให้ลูกฟังเฉยๆ ตั้งแต่กินดีบูนเนี่ย ไม่เป็น
ที่แรกก็บ่จะเชื่อแล้ว บ่ได้กินเนาะ เจ็บอีหลีบัดนี่ มันเป็นอีหลี ดีอีหลี บ่ตั๋วกัน เจ็บคือเจ็บ ดีคือดี ได้กินแล้ว ยาเขาอันนี้แล้ว การกินนี่เนี่ย นี่กินแล้ว หากินได้เท่านี้ได้นี่ เป็นใหม่ๆ อยู่ นี่ หากินได้สองแผงนี่ แผงที่ 3 ใกล้สิเบิดแล้ว อยากเซาไวเนาะ ฟาดทีละ 2 เม็ดพู้นแล้ว ครั้งละ 2 เม็ดพู้นเด้
ได้ยังคืนหัวเข่าหัวขานี่มันเจ็บมันปวดมันก็ดีขึ้นเท่าทุเลาลง แล้วก็ตาแจ้งตาสว่างขึ้นมานำ